สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะมื้อนี้แอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะ จะมาขอพรขอโชคขอลาภหวยลาวพัฒนานะคะ เพื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะคะ ของแม่ตะเคียนนะคะ เพิ่นก็บ่ให้เฮามาหลายงวดบางเทื่อเพิ่นอาจจะให้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะงวดนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมกลับไปติดตามเบิ่งนะคะ ตัวเลขแม่ย่าตะเคียนทองบุษราคำนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะแม่ตะเคียนทองเพิ่นก็ได้ไปสองสุดแล้ว แม่เอ้ยได้สองสุดแล้วก็พดกับไผให้ลูกให้หลานอีกเนี่ยไปยัง นี่นะคะ ก็จะไปเน้นที่เลขธูปนะคะ เพราะว่า บ่ได้มาเอาหลายงวดอะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเลขยาเพิ่นก็เฉียดไป อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะงวดนี้เพราะว่าเฮาบ่ได้มาขอยาเพิ่นโดนแล้วนะคะเฮาก็จะเน้นไปที่เลขธูปนะคะท่านผู้ชม ก็มาส่องเบิ่งซะก่อนนะคะ แล้วก็ไป ที่เลขธูปนะคะ นี่เป็นเลข03เนาะบาดนี้ ผู้ใดเห็นตัวใดนะคะท่านผู้ชมก็ซองนะคะ ขอโชคขอโทษ ขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทอง
แม่ค้าแม่ค้า
แม่ยาเอ้ยเหยียบไว้ให้ลูกอีเด้อมื้อนี้โค้งสุดท้ายหวยลาวพัฒนา 2 ทุ่มเคลื่อนไปเหยียบไว้ ให้ FC เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อยา
ของ หวานลูกกระตือของหวาน
มารอลุ้นเลขธูปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ากะ เลขหนึ่งขึ้นมาก่อนหรอบ่ ให้มันได้ก็ยังงวดเลขกัน012เด้อยาเอ้ย อันถือทั้งบนทั้งล่าง กระสันบ่ได้สุดอีกเด้
คักๆเด้อแม่เด้อ ตรงๆสามตัวเด้อปู่ ช่วยแม่ตะเคียนเด้อ
บ่ได้มาขอเพิ่นโดนบางเทื่อเพิ่นอาจจะให้ก็ได้เนาะอัน ให้เป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้นะคะ เครื่องแต่งหน้าเครื่องสำอางก็ได้เบิดล่ะ
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาไปเป็นแนวทางเนาะ ก็ไปวิเคราะห์ดูนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามียาตะเคียนทองอีกแล้วที่เพิ่นให้บนให้ล่างนะคะ เนาะ
เข้าเต็มๆเนาะงวดนั้น
เข้าเต็มๆเลยยาเพิ่นอยากได้สุดแห้งหลายเพิ่นก็ให้บัดทีนี้เฮาก็ เพิ่นก็บอกว่าคันเพิ่นให้ดูหลายก็บ่ได้แม่นบ่เล่เฮาไปถามเบิ่งเนาะ
บ่บารมีเพิ่นอันนี้
บารมีเพิ่นอันนี้เฮาก็โดนแล้วนะคะ2-3งวดนี่ค่อยสิเว้นมาเที่ยนึงนะคะ
ต้องเว้นซะก่อน
จะเป็นตัวเลขโชคลาภก็ได้เด้องวดนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
เขาก็เว้นหลายงวดแล้วเนาะ
ขอเพิ่งบุญบารมีย่านี่ล่ะ เขา3ตัวตรงๆเด้อยาสิทั้งบนทั้งล่าง ให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภมีอยู่มีกินเด้อมีโชคมีลาภสุขูสุคนเด้อยา ศูนย์มาแล้ว
หืม
มันสิมีแต่ศูนย์แทน
ห่วย คือสิตกเก่าแท้
<laughs> อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาไปเป็นแนวทางนะคะ
เนาะ อืม
หวยรัฐบาลลาวนะคะพัฒนา
อืม
ลาวพัฒนาหัวแรงวันที่8นะคะท่านผู้ชม
อืม สองทุ่มครึ่งเด้อแม่เด้
2 ทุ่มครึ่งให้แม่ไปเหยียบไปให้ในเด้อ
อ
คันเด็กๆอันแนวคือเอาแนวมาให้กินแล้วก็
อืมของหวานเนาะของหวานแม่มักของหวาน
ลูกหลานก็
เที่ยวนั่นบอกเพิ่นว่าของหวาน
ตาฉันคิดว่าต้องเป็นเลขเด็กอย่างสักอย่าง แต่ว่าเขาก็ต้องเชื่อเด้เพราะว่างวดนั้นเพิ่นให้เต็มๆเนาะ
อืม
ให้เต็มๆทั้งบนทั้งล่างนี่แหละเขาตัดนะคะคุณผู้ชม โดนเราบ่งอมากค่ะย่าเพิ่นให้นะคะ ศูนย์โพดโพแถวบัดนี้ให้อีกแล้วศูนย์นะคะท่านผู้ชม
เพื่อท่านผู้ชมเห็นตัวเลขเนาะ จับตามามองหน้าแม่ตะเคียนก่อนเด้อ
เดี๋ยวรอเลขถูกกันนะคะท่านผู้ชมกะ สุดแม่ตะเคียนเพิ่น
มายามใดเพิ่นก็อยู่หันคือเก่าแหละ
เพิ่งบรรยากาศทาเลขธูปแล้วก็นะคุณผู้ชม
เราก็เป็นคนมีเส้นนะคะเห็นตัวเลขเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ
บางคนก็มีเส้นด้วยนะคะท่านผู้ชม
การซูมให้นิดจังไหม เพราะว่า รู้สึกว่าสิมีตัวเลขขึ้นมาอยู่
แต่ว่าฉันมันเห็น03อยู่นี่ ไม่เห็นตัวใดเหมือนกัน
ห้อยบ่แม่นศูนย์เด้อ
ซองเบิ่ง ซองเบิ่งไปนำกันนะคะท่านผู้ชม
แปด
ฮะ
แปด
บ่
โฟกัสการปิดรับแสงเอา เป็นไป
ซองไปนำกันนะคะท่านผู้ชมให้ผู้ใดตาดีหรือว่าอาจจะมีช่วงเวลาอาจจะเห็นตัวเลขก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ยุงกัดนะคะท่านผู้ชมค่ะ18
186มาสิ นี่เห็นคือยัง18นี่ ซองไปนะคะช่วงเขาก็จะเน้นไปที่เลขธูปก็ได้นะคะอันเพื่อว่า อาจจะมองเห็นตัวเลขก็ได้นะคะ18นะคะ รอตัวสุดท้ายเด้อท่านผู้ชม
อืม
แต่พวกขาเล่นรุ่นเลข6ดอกมักเลข68 <laughs>
เอามึงหัน8160บ่แม่นบ่8160เอา18มาอีกแล้ว
ยังก็เกิดขึ้นได้
แม่งวดตอนแรกนี่เด้อแม่เด้อ หวยลาว แนมไปนั่นลึกคิดไปเองว่านี่ท่านผู้ชมคะ เห็นล้อเรือ กับเลขศูนย์
โอ้เด็กยังมาเป็นจังซั่น
หรือเพิ่นเขียนล้อเรือกับออ่างป๊าดบ่ขึ้นหน้าเพิ่นคักแท้
ใจเย็นนี่มาให้เบิ่งนำแน่
ป๊าด
หน้ายายังอยู่บ่
โอ้ยเป็นหน้าเพิ่นเลยบัดทีนี้ขึ้นคักก็เก่าเป็นหน้าคนขึ้นมาเลย
นี่บ่
มาทายอันตอนนี้ข่อยก็ได้ว่าแน่พักแน่แบบนี้ เป็นหน้าเพิ่นเลยเด้อค่ะท่านผู้ชมคะผู้ใดเห็นบ่อะ
ใช่เลข6 9ลอยขึ้นมาเลยเธอ181เด้
187อุ้ยเลข7 1กับ7ตัวเดียวกัน187
สูบมาสิก็ซื้อ
เรียกว่า7
นี่นะคะไปรอเบิ่งรุ่นเลขทูปเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาเฮากับดีเลขทูปนะคะเพราะว่ายาเพิ่นเคยให้สู่เฮานะคะท่านผู้ชมค่ะ
แม่หา
ผู้ได้เข้ามารับชมนะคะขอให้มีโชคมีลาภสุขูสุขคนเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการไปหาคลิปนะคะ หาเลขเด็ดนะคะมาฝากท่านผู้ชมนะคะ
1กับ7ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมค่ะเฮากันนี้ไว้เนาะ แล้วก็เอียงก็โอ้ยอย่าให้ไปจังซั่นเถอะแม่เอ้ยเอาตรงๆเลยเด้อแม่เด้อ
เลขเจ็ดอยู่บ่ แม่เอาตรงๆเด้
เอาตรงๆเลย
อ
ห่วยแม่น7อยู่บ่หรือ3นั่น
อุ้ยมัน73ตัวเธอโอ้ย1331ก็ได้
3บ่ เนาะกลับไปกลับมาเด้อท่านผู้ชม
นะคะท่านผู้ชมนะคะ โอ้ยเป็นแนวทางเด้อเครือแม่ย่าเพิ่นให้เฮางวดนี้ยังดนจิตดวงใจอยากมาอยู่นะคะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอย่ามาดูหลายอย่ามากวนเพิ่นดูหลาย
83 183
เพิ่นว่าจัก3อาทิตย์นึงจักมาเทื่อนึงก็ได้นะคะท่านผู้ชมก็จังว่าได้มานะคะเพราะว่าผู้เฒ่าเขาเจ้าบอกนะคะท่านผู้ชม 183นะคะงามเนาะ
อืม
8338 1881 3113เนาะ ว่าเลขยาเพิ่นเคยให้เทิงบนเทิงล่างนะคะครั้งหนึ่งที่เพิ่นได้สุดนะคะ
อืม
แอดมินกะแอดเด้นี่จนว่าดีใจคัก
อ่า เออ
<laughs> นะคะแต่ช่วงนี้นี่เพิ่นให้เต็มๆเนาะตอนนั้นเนาะ
เนาะมีครั้งนั้นล่ะได้ใส่
มีครั้งนั้นที่เพิ่นให้แบบว่า
ได้น้ำเพิ่น
ได้น้ำยาเพิ่นนะคะท่านผู้ชมก็เลยคิดว่ายาเพิ่นต้องให้เฮาอีกละงวดนี้
ฝันอยู่เด้ เมื่อคืนนี่ฝันอยู่เด้ฝันว่านั่นแม่น้ำฟ้ามาบอกว่าเลขมีหนึ่งเด้อเพิ่นน่ะเพิ่นว่าบอกก็บอกตัวเดียว
สิบ่ 13 บ่ <laughs>
เมื่อคืนนี่ท่านผู้ชมพิจารณาดูเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคะฝากเป็นแนวทางอีกตัวนึงนะคะหวยลาว 2 ทุ่มมื้อแลงนะคะเจอกันเนาะ
อืม อืม
ป้ายาเพิ่นจะให้โชคให้ลาภสู่เฮาบ่นะคะมื้อนี้
ค่ะ
ก็ขอให้ผู้ใดเข้ามารับชมเด้อขอพรจากยาเพิ่นนะคะท่านผู้ชม
ลุ้นไปนำกันเนาะ
รุ่นไปน้ำกันนะคะ
วิเคราะห์ดูนะคะท่านผู้ชมคะ
183นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดมินก็
อืม
ธูปนี่ก็ไปเอามองที่เพิ่นแบบว่าศักดิ์สิทธิ์มากนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ไปบูชามาอย่างดีพุ่นละนะคะ เพราะว่าอยากให้ตัวเลขมันเข้านะคะท่านผู้ชมคะ ทิ้งท้ายนี้ขอกราบสวัสดีสุขูสุคนเด้อผู้ใดเข้ามารับชมนะคะ
183 381 เด้อท่านผู้ชมคะกระตัดเล่นน้ำเนาะ
เทียบหน้าจอไว้แล้ว 183นะคะ
ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้
เลขแม่ย่าตะเคียนทองบุษราคำนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
แม่ย่าตะเคียนทองบุษราคำ
แต่ว่าเบิ่งจังหนึ่งเลข8ก็คือจังเป็น ห่วยเฮียว่าตรงนี้
8 ตรงๆกันแล้วนะ
8นั่นเนาะ
นี่นะคะสวัสดีค่ะ
เอาอยู่ไสล่ะ